ให้ไล่เรียง top four ปีนี้มีทีมไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวให้แฟนๆนะ top four คุณคิดว่ามีทีมไหนบ้างเดี๋ยวให้ทีมงานปักหมุดไว้ top four มีทีมไหนบ้าง
เออ สองอันดับจองมาแล้วเรียบร้อยก็คือลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้
ครับผม
ถ้าต้องเลือกตอนนี้พี่
เออ ให้แชมป์เหรอ
ใครแชมป์พี่จอมบอกไอ้สัตว์กูไม่เลือกหรอกลิเวอร์พูล
ไม่เลือกยังไม่เลือกอ่ะ
<laughs> เรื่องเรื่องพวกพี่ๆ
เออยังไม่
ยังไม่เลือก
เขาเปล่า
เลือกยังไม่เลือก
ยังไม่เลือกยัง
พี่
ยังไม่เลือกยังไม่เลือก
ไม่เลือกยังไม่เลือกก็ผมว่าสูสี
สามสี่น่าจะมีใคร สามสี่น่าจะมีใครเอางี้สี่ทีมมาน่าจะมีใครบ้างลิเวอร์พูลแมนซิตี้
เออ
อืมผมบอกให้เลยแมนยูได้ที่สาม
เฮ้ย
อืม
อืม
เอา
แมนยูได้ที่สาม
ปักหมุดปักหมุด
เยี่ย
ไฮไลท์เลย
เออ
เด้งแมนยูได้ที่สาม
เอาเด้เอา
อีกทีมหนึ่ง
ที่สี่เหรอคิดว่าเป็นสเปอร์
เอ้ย
อืม
เชลซีอาร์เซนอลหลุดหมดเลยนะ
เออหลุด
มองข้ามมองข้ามแล้ว
อืม
เอาเว้ยเอาเว้ยเออเออ
อืมเชลซีอ่ะลองสังเกตดิบางปีนึกจะวูบวูบดื้อๆวูบแบบวูบไปเลย
ครับ
อืม
ก็เหมือนช่วงหลังนั่นแหละพี่
อ่า อ่านึกจะวูบวูบดื้อๆนะฮะ
อืมอืม
ผมมองว่าก็เชลซีก็นิ่งไปหน่อย
ครับ
ครับอืม
แล้วก็เชลซีเนี่ยบอกให้เลยว่าเขาจะมี loop ของเขาเหมือนกัน loop ผู้จัดการทีม
อืม
ครับ
อืม
คือคือผู้จัดการทีมเชลซีเนี่ยถ้าเป็นเอาเป็นในยุคเสี่ยหมีนะมันจะสองปีสามปีเนี่ยไม่เกินเนี่ย
อ่า
ครับ
จะมี loop แสดงว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีเหตุอะไรสักอย่าง
เออ อืมอืม
อ่าฟอร์มอาจจะไม่ดีหรือ
ครับ
ตกอะไรลงมาอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ว่าไป
ซอหนึ่งถึงสี่ไม่ต้องไล่เรียงก็ได้เอาหนึ่งในสี่
เออก็แน่นแมแมนซิตี้ลิเวอร์พูลใช่ไหม
มีใครบ้าง
อืมสามที่สามที่สามที่สาม
แมนยู แมนยูที่สาม
อ่า
เฮียมีสกิด
เอาผมไปด้วยเนี่ย
มีได้ด้วย
แมนยูเออแล้วก็ผมว่าเป็นอาร์เซนอลแล้วกัน
อ่า
อาร์เซนอล
ให้กำลังใจพวกพี่ๆอาร์เซนอลหน่อย
เออ
ผมว่าปีนี้มาดี
ดันโย
เฮ้ย
กูไม่พ่อมึงไอ้เหี้ย
<laughs>
ต้องให้มึงโดนด่าหน่อย
ลิเวอร์พูล
อ่า
เออ
ซิตี้
อ่า
เออ
แมนยูเออก็
อ่า เห็นไหม
เออ
อาร์เซนอล
เอ
อ่า
เฮ้ย
อ
เฮ้ยแต่ผมก็มองคล้ายกันนะผมมองว่าแมนยูติดหนึ่งในสี่
เขาคิดว่านะ
ลิเวอร์พูลแมนซิตี้อ่าแต่อีกทีมหนึ่งก็แม่งยากนะอ่ะมีลิเวอร์พูลแมนซิตี้แมนยู
อาร์เซนอลกับ อืม
อีกทีมหนึ่ง
คาดเดาไปคาดเดาไปเสียไปเดาไป
ผมเอาเอาเชลซีแล้วกัน
อืม
เออ
อืมยังไม่ค่อยสเปอร์กลัวมันจะแผ่วแผ่วหลังไม่ค่อยดีเออ
อืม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 
อื ม
นี่ก็นี่นี่บอกว่าหนึ่งไอเฮียหนึ่งอาร์เซนอลสองอาร์เซนอลสามอาร์เซนอลสี่อาร์เซนอล <laughs> ลิเวอร์พูลแมนซิตี้สเปอร์แมนยู
อืม
อืม
ผมว่าแมนยูไม่ติด top four สเปอร์อาร์เซนอลแข็ง
อืม อืม
แมนยูเพิ่งเตรียมทีมเออแมนยูได้ที่สามจากหัวหรือท้ายพี่จอม
อืม
อะไร
อ่า
เออ
เออ
ก็แซวกันไปว่ากันไปก็คือพูดง่ายๆ
เออ
เออ
ว่ามันก็เป็นการคาดเดาอ่ะ
ใช่
คือมันยากมันอืมนะ
นะ อืม ก็เอาง่ายๆเราเราจะไปรู้ได้ไงอย่างสองฤดูกาลที่แล้วแมนยูได้ที่สองอ่ะ
เออ
ลิเวอร์พูลเกือบหลุด top four อ่ะ
ใช่
เออใช่
เราไม่รู้หรอกว่าอยู่ดีๆมันจะเจอตัวเจ็บแบบเป็นขบวนขนาดนั้นกันอ่ะ
โอ้โห ใช่ใช่ใช่
ถูกถูก
นึกออกไหม
นี่ข่าวมาลิเวอร์พูล
ถูก
อืม
แฟนลิเวอร์พูลขนลุกเลยเฮียเจ็บเก้าคน
ทำไม
อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ตอนนี้เหรอ
เออเนี่ยเออแต่แบบก็แบบตัวเด็กตัวอะไรอย่างเงี้ยเจ็บอะไรเงี้ยเออเออเออ
อ๋อ
อืม
ผมว่าที่สามอาร์เซนอลมากกว่าอ่า
อืม
มันเป็นไปได้หมดคาดเดาเอา
ดันโย
แล้วแต่ไงแล้วแต่นานาจิตตัง
ดันโยรู้จักเอ็นก๊อกไหมดาวิดเอ็นก๊อกตำนานลิเวอร์พูล
เออ
ดาวิดเอ็นก๊อกฝรั่งเศส
เอ็นก๊อก
ไม่รู้จักแน่เลยไม่รู้จัก
ก๊อกก๊อก
ไม่ค่อยได้ลงเอ็นก๊อก
ไม่ค่อยได้ลงใช่ใช่ใช่
อืม
ทายทีมตกชั้นหน่อย
อะไรนะ
ทายทีมตกชั้น
ทีมตกชั้นเหรอ
อืม
เออแล้วทีมที่ขึ้นมาใหม่เป็นไง
ฟูลแลมใช่ป่ะ
ฟูลแลมฟอเรส
ฟูแลมบอลมัดฟอเรส
กูว่าไปหมดเลยนะเนี่ย
เฮ้ยคุณไม่รู้ถูกเจสซี่
ไม่ค่อยไม่ค่อยเกิดขึ้นนะ
เทพลินกา
จะมักมักจะต้องมีทีมที่
เอา
ต้อง
รอด
งี้ดีกว่าใครจะรอดดีกว่าพี่
มีเหลือสักคน
อืมเฮ้ยผมว่าฟอเรสรอด
ฟอเรสฟอเรส
ฟอร์เรนนะ
เออผมมองว่าฟอเรสรอด
เพราะฟอร์เรนมันแต่ผมว่ามองว่าอะไรมะ
เสริมตัวสิบกว่าคนแล้วนะ
ผมว่าฟูลแลมเนี่ยแม่งตกอีกอะ
อืม
ทำ
<laughs>
แม่งขึ้นแล้วก็ลงอยู่เงี้ย
ไมอ่ะ
เออเดี๋ยวมันจะสวนแล้วมันจะสวนทางกันนอริช
ถ้า <laughs>
เดี๋ยวมันจะสวนทางกันนอริช
เดี๋ยวนอริชขึ้นมาผมเริ่มลงไปใหม่
อ่า
เหี้ย
แล้วคู่นี้สวนทางกันประมาณหกสี่ปีซ้อนอ่ะ
เออ
สวนทางกันตลอดเลย
ขึ้นลงขึ้นลงแล้ว
ขึ้นลงขึ้นลงแล้วสวนทางกันตลอดแบบขับรถเจอกันอ่ะ
นี่ นี่มิมิโต
เหมือนรถไฟสวนกันอ่ะ
มิโตรวิชยังอยู่ไหม
อยู่
อยู่
โอ้ยเหี้ย
ก็มันยิงเป็นดาวซันโวนะกับประจำทีมนะ
อืม
ตัวแม่งโคตร
มันยิง
ใช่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 
ใหญ่เลย
แต่ขึ้นมา
เห็นอยู่
อืม
พรีเมียร์ลีกยิงไม่ได้นะ
ไม่ได้
อ่า
พอลงไปมันเก่ง
อ่า
ไอ้พวกนี้เล่น
เออ
นุ่นเลย
เก่งกับแชมเปี้ยนชิพ
ใช่กำกำกึ่งกึ่ง
เออ
เออเออเออ
อืม